สวัสดีครับ อัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศกันครับพี่น้องในเช้าวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ คลิปนี้เราก็มาดูสภาพอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้านะฮะ สำคัญมากเพื่อแจ้งเตือนกันโดยเฉพาะการรักษาสุขภาพ กับการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่กำลังจะผันผวนสองเด้งนะพี่น้อง ในรอบสัปดาห์ต่อไปนี้ เด้งแรกก็คือช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยฮะที่อากาศจะสับขาหลอกด้วยการอุ่นขึ้นจนร้อนในตอนกลางวันนะฮะแต่พอข้ามเข้าสู่เด้งที่สองก็คือในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นนะฮะระลอกใหม่ที่มีกำลังค่อนข้างแรงกว่าเดิมนะฮะจะพุ่งมาช้อนอากาศร้อนชื้นแบบเฉียบพลันนะฮะหลายที่ก็อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ตามมาด้วยอุณหภูมิที่ดิ่งฮวบลงไปแตะระดับ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาในพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เครื่องยนต์หลักนะฮะที่ขับเคลื่อนอากาศบ้านเรากันครับพี่น้องนั่นก็คือแผนที่ความกดอากาศเฉลี่ยระดับน้ำทะเลตั้งแต่วันที่ สี่ ไปจนถึงเช้าวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เราจะเห็นว่าเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันนะฮะในระดับเกณฑ์ความกดสูงเริ่มเบียดตัวออกนะฮะแล้วก็ถอยล่นขึ้นไปทางทิศเหนือครับ จะเห็นก็จะเป็นสีเขียวๆเริ่มแตะพื้นที่บ้านเราเหลืองๆก็ขึ้นไปด้านบนและเห็นไหมครับก็ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของไทยถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศที่ต่ำลง หรือมีการเคลื่อนเข้ามาของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนด้วยนะครับในช่วงนี้ แต่จุดพีคนะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปครับ สังเกตในคลิปภาพนะครับพี่น้องก็จะเห็นมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่เป็นสีเหลืองกระจ่างนะฮะพุ่งพรวดลงมานะฮะจากแถวแถวตอนบนเห็นไหมครับจากประเทศจีนนะฮะทางตะวันออกเฉียงเหนือเส้นความกดอากาศระดับ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาล ก็จะดันลงมาลึกถึงประเทศไทยตอนกลางนะฮะในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์ก่อนที่จะเริ่มแผ่วตัวลงเล็กน้อยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ ขณะเดียวกันนะฮะพี่น้องเมื่อเรามองดูชั้นบรรยากาศที่สูงประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย เมตรหรือระดับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะฮะซึ่งเป็นที่ประจำของลมนะฮะ ลมระดับล่างที่มักจะพาความเย็นและความชื้นเข้ามาในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็เริ่มแผ่วลงอย่างชัดเจนนะฮะสีเขียวเข้มมากนะฮะสีเข็มเขียวอาสีเขียวเข้มเป็นส่วนใหญ่ในแผนที่นะฮะบางช่วงเราจะเห็นนะฮะเห็น streamline ลมไหมครับพี่น้องสีเส้นสีขาวเป็นเส้นด้ายนะฮะดูใกล้เคียงชัดๆนะฮะลมก็จะเปลี่ยนทิศแล้วก็แปรปรวนมากนะฮะมวลอากาศเย็นระลอกเก่าที่เริ่มอ่อนกำลังลงจากที่เราได้วิเคราะห์ความกดอากาศเมื่อกี้ก็จะทำให้เกิดช่องว่างในลักษณะที่เป็นพื้นที่ความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน เมื่อเราดูในวิดีโอลมระดับล่างเป็นไงครับพี่น้องเราจะเห็นการไหลของลมเป็นสองส่วนนั่นก็คือมีลมตะวันตกเข้ามาด้วยนะครับ Westerly Wind พัดพาอากาศแห้งจากทางเมียนมาเข้าสู่ภาคเหนือและภาคกลางตอนบนนะฮะบางวันก็อาจจะเป็นลมใต้พัดย้อนกลับนำเอาความร้อนความชื้นให้อบอ้าวขึ้นมาด้วยนะครับในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด นี้นะฮะ แต่พอเข้าสู่วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะฮะสังเกตสเกลเส้นในแผนที่นะครับพี่น้องก็จะมีสีเหลืองจนถึงสีส้มนะฮะ เข้มนะฮะพุ่งมาจากทะเลจีนใต้เข้าสู่อ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทยนั่นก็คือ Wind Surge นะฮะหรือกระแสลมที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นถึง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมระลอกนี้แหละครับที่จะเป็นหัวกระบวนนะฮะพาความเย็นลงมาปะทะกับอากาศร้อนนะฮะที่เริ่มค้างอยู่ในบ้านเรานะฮะในขณะที่ภาพถัดไปนี้คือการเคลื่อนไหวของลมบนหรือลมระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นจอมบงการนะฮะเราเรียกว่าจอมบงการเราจะเห็นในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะพี่น้องคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะก็พัดเป็นเส้นตรงขนานไปตามแนวขวาง ก็เป็นปกตินะฮะก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนือก็ยังมีอากาศเย็นอยู่นะฮะแล้วก็ร้อนในตอนกลางวันแต่สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์เห็นไหมครับพี่น้อง เราจะเห็น Westerly Trough นะฮะหรือร่องคลื่นกระแสลมตะวันตกที่มีรูปร่างเหมือนตัวอะไรครับตัว V นะฮะจิกตัวลงมาลึกมากนะฮะถึงพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานตอนล่าง การที่ลมระดับบนจิกตัวลงมาแบบนี้ปกติมันจะเป็นไงครับพี่น้องปกติแล้วก็จะมักทำให้อากาศกดจมนะฮะฟ้าท้องฟ้าเปิดมากขึ้นใช่ไหมครับเกิดการคลายความร้อนในตอนกลางคืนหรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ radiation cooling นะฮะในช่วงกลางคืนก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงฮวบฮาบในช่วงเช้าใช่ไหมครับและแบบนี้ พอเห็นแนวพัดมันเป็นแบบนี้แต่ครั้งนี้ถ้าท่านใดสังเกตนะฮะ หรือพี่น้องท่านใดที่ชอบดูแอปบ่อยๆนะฮะหรือติดตามการเคลื่อนที่ของคลื่นกระแสลมตะวันตกเป็นประจำเราจะทราบทันทีนะฮะว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมานะครับพี่น้อง โดยการสวิงทิ่มลงมาแบบนี้นะฮะหรือแทงลงมาเนี่ยครับปกติแล้วปลายลมของลมบนเนี่ยครับเขาก็มักจะปิดใช่ไหมเป็นลมปิดหรือมีลักษณะลู่เข้าหากันตามเส้นสีขาวๆนะฮะเส้นด้ายสีขาวคือ streamline ที่เราเรียกว่า convergence นะฮะลักษณะนี้ก็จะทำให้อากาศถูกบีบและกดจมสู่พื้นดินฮะ ท้องฟ้าก็จะเคลียร์แล้วก็อากาศจะแห้งมันก็คือแนวหลังของแนวร่องนะฮะด้านหลังของแนวร่องหรือที่เรียกที่เราเรียกว่าแนวลิฟต์นั่นเองนะฮะผมพูดบ่อยๆจำกันได้ไหมครับ แต่ครั้งนี้ฮะพี่น้องจะเห็นการพัดจิกลงมาเนี่ยฮะ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่คือปลายลมมันเปิดแผ่กระจายเหมือนไม้กวาดลงมาเห็นไหมครับหรือภาษาอุตุเขาเรียกว่าลมลู่ออกนะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า divergence นะฮะก็เมื่ออากาศระดับบนลู่ออกนะเขาก็จะสร้างสภาวะสูญญากาศโดยการดูดมวลอากาศจากด้านล่างขึ้นไปแทนที่ มวลอากาศที่ถูกดูดขึ้นไปนะฮะเมื่ออยู่ด้านล่างมันก็จะเป็นยังไงครับพี่น้องก็เป็นอากาศที่ร้อนชื้นที่สะสมอยู่ตามพื้นผิวโลกนะฮะเมื่อลอยตัวขึ้นสู่ความสูงที่เย็นกว่าก็ มันก็จะรวมตัวกันดีครับแล้วก็กลั่นตัวเป็นเมฆนะฮะแล้วก็เป็นฝนฟ้าคะนองได้ในที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วลักษณะเขาก็คืออะไรครับพี่น้องด้านหน้าของแนวร่องหรือแนวการพัดท็อปนั่นเองนะครับพัดยกท็อปที่ผมเรียกบ่อยๆเพียงแต่ครั้งนี้เราไม่เห็นส่วนยกของเขานะฮะมันกดตัวลงมานะฮะมันหลอกเรานะครับ โดยโมเดลคาดการฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้ ก็จากที่เราได้วิเคราะห์ชั้นบรรยากาศทั้งสามระดับมาแล้วนะฮะ ทุกท่านก็จะเห็นว่าความแปรปรวนนี้ก็จะส่งผลกระทบ แต่ละภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนี้นะครับ ภาคเหนือนะฮะอย่างที่เราเห็นนะครับในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ก็จะได้รับอิทธิพลจากร่องคลื่นนะฮะกระแสลมตะวันตกที่จิกตัวลงมา ทำให้เกิดแรงยกทางพลศาสตร์นะฮะที่ผมอธิบายไปข้างต้นจนเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในตอนบนนะฮะและด้านตะวันตกหลังจากนั้นอากาศก็จะหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วครับ พื้นที่ภาคอีสานนะครับเป็นประการด่านแรกนะครับรับลมหนาวระลอกใหม่ในวันที่แปด กุมภาพันธ์นะฮะลมที่พัดแรงก็จะพา อากาศเย็นแผ่ซึมเข้ามาทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนจากร้อนเป็นหนาวเย็นได้นะครับในทันที พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ก็จะเกิดแนวสอบของลมเกิดขึ้นนะครับพี่น้องระหว่างลมใต้ที่ค่อยๆพัดต้อนความชื้นขึ้นมาจากทะเลนะก็อาจจะไปปะทะกับลมหนาวที่กำลังแผ่ลงมาก็ซึ่งลักษณะนี้ก็จะทำให้เกิดฝนโปรยปลายได้ทั่วไปนะฮะหรือมีแนวปะทะทั้งลมทั้งอากาศนั่นเองก่อนที่อากาศก็จะเย็นลงมานิดหน่อยนะฮะ นิดหน่อย ตั้งแต่วันที่แปดไป ภาคใต้ตอนบนนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับจุดนี้ต้องระวังแล้วนะครับสองจังหวัดนี้ในวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์เราจะเห็นว่ามันมีฝนเห็นไหมครับฝนหนาตาเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือเกิดจากมวลอากาศเย็นที่แรงจัดนะฮะก็จะวิ่งลงมาช้อนอากาศร้อนชื้นในอ่าวไทยอย่าง มากมายนะครับก็จะทำให้เกิดฝนหนาเม็ดกว่าภาคอื่นเป็นฝนระดับปานกลางได้เลยนะครับที่เห็น ภาคใต้ตอนบนนะภาคใต้ตอนล่างนะครับชุมพรถึงนราธิวาสก็จะมีฝนเล็กน้อยปะปายตลอดช่วงจากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยยกตัวขึ้นเข้าหาฝั่งไปสอบกันนะฮะ ก็สู้กับริมความกดอากาศสูงนั่นแหละครับก็ฝนไม่มากไม่มายนะครับสำหรับพื้นที่ตอนกลางลงไป และจากโมเดลคาดการณ์อุณหภูมิในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์สรุปกันแบบสั้นๆไปกันไวๆเลยนะครับพี่น้องวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ วันที่ สี่ถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะอุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับภาคกลางและภาคเหนือเนี่ย ก็จะร้อนนะครับอาจจะแต่ระดับ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาในช่วงบ่ายรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกบางส่วนด้วย ส่วนตอนเช้ามืดอากาศแค่เย็นๆนะฮะประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศา เซลเซียสนะฮะฝนก็จะเริ่มปรับปลายในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างในวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์พอถึงวันที่ แปดถึงสิบ นะฮะ พอในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์อุณหภูมิต่ำสุดก็จะลดฮวบลงนะครับอุณหภูมิ ภาคเหนือและภาคอีสานก็จะหนาวจัดเหลือเพียง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศานะครับภาคกลางเหลือประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาพร้อมกับมีฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคใต้ตอนบนอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนที่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์อากาศจะเริ่มนิ่งและค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่ง มาปิดท้ายกันนะครับที่พี่น้องชาวเรือนะครับสำหรับคลื่นลมในทะเลวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ในวันนี้อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตรตอนล่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนอันดามัน ทั้งสองฝากข้างนะฮะทั้งบนและล่างนะครับคลื่นไม่เกิน หนึ่ง เมตรวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์คลื่นลมทั้งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะฮะอันนี้คลื่นลมสงบนะครับ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ส่วนวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่ง เมตรแต่อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สอง เมตรขึ้นไปจากอิทธิพลลมหนาวที่พัดแรงนะครับส่วนอันดามันคลื่นยังคงอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรสวัสดีครับ